ทุกคนพรทำไก่เนาะจ้ะเนาะอยากกินไก่เหนียวนะจ๊ะ ก็เลยมาทำเนาะจ้ะเนาะดูนี่เป็นตัวตัวเลยจ้ะเดี๋ยวพรจะหั่นเนาะจ้ะเนาะ อยากกินเมี่ยงจ้ะ เส้นหมี่จ้ะทุกคน ลวกไปในน้ำต้มไก่เลยนะจ๊ะเนาะ ก็จะ อร่อย กินเมี่ยงเส้นหมี่กับ เส้นมาม่าเนาะจ๊ะเนาะ ลูกสาวเขาชอบกินเส้นมาม่าจ้ะ จ้ะทุกคนเมี่ยงเนาะจ้ะเนาะเมี่ยงไก่จ้ะ พรจัดจานเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักเนาะจ้ะเนาะก็จะมีผักกาดแก้วเนาะจ้ะเนาะมีผักชี มีผักชีลาวแล้วก็ สะระแหน่เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ อันนี้จะเป็นสะระแหน่ของกระสวนเนาะจ้ะเนาะงามมากเลยจ้ะ โอเคก็จะมีน้ำพริกเนาะจ้ะเนาะพริก อันนี้ใส่ถั่วนะจ๊ะเนาะอันนี้ไม่ใส่ถั่วจ้ะเนาะ ก็จะแค่นี้ละจ้ะทุกคนเนาะ ประมาณนี้จ้ะ พรอยากกินหลายวันแล้วนะจ๊ะเนาะพรไม่ได้กินจ้ะ ปกติพรก็จะทำแบบ เป็นเมี่ยงทะเลนะจ๊ะ จะมีกุ้งมีปลาหมึกนะจ๊ะเนาะ ก็มีหลายอย่างปนกันนะจ๊ะเนาะอันนี้พรอยากกินไก่จ้ะ พรเลยทำไก่นะจ๊ะเนาะไก่เหนียวจ้ะ นะจ๊ะเนาะ พรต้มใช่ต้มเอาเนาะพรไม่ได้นึ่งจ้ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ เห็นไหมทุกคน นี่จ้ะ โอเคเนาะจ๊ะเนาะ